ทดสอบ ตู้จดหมายรับจดหมาย iot นะครับ ผมได้เอา ตัว ไมโครเวฟ อันเก่าที่ไม่ใช้งานและที่พังๆครับ ก็คือรื้อไส้ในออกหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมี บอร์ด controller controller นะครับ อี เอส พี แปดสองหก ของเรานะครับผม อตอนนี้ก็ ต่อวงจรต่อ mechanic ต่อสวิตช์อะไรเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเรามาลอง test กันนะครับ ตอนนี้คือสภาวะปกตินะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราลองเปิดประตูหรือว่าปลดเอาจดหมายใส่ดูเนาะปึ๊บ สักพักหนึ่ง สักพักหนึ่ง นี่นะครับ ก็ จะมีข้อความ บอกว่ามีจดหมายเข้านะ สมมติตอนนี้ยังเปิดอยู่นะครับ แล้วทีนี้เราลองปิดดูนะครับ ปิดฝา ปิดตู้นะครับ ปิดตู้แล้วนะครับ สักพักหนึ่ง นี่นะครับ ปิดตู้แล้วนะครับผม โดยประมาณนี้นะครับ